สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อพี่น้อง โอ้ยฮ้อนแดดเด้อพี่น้องเปิดคลิปมากับบรรยากาศแบบฮ้อนๆพี่น้อง ตอนนี้ปีใหม่สิมาขนทรายเนาะพี่น้องสิขนทรายจากกองทรายกองนี้ไปพูนไปข้างหน้าพูน ไปทางพูนเนาะพี่น้องทางเข้าสวนเพราะว่ามื้อนี้ปีใหม่ได้สั่งดินบล็อกไว้อันใดพี่น้องดินบล็อกไว้เขาเจ้าว่าท่านได้มาส่งหรอกพี่น้องเขาเจ้ากำลังสิเอามาส่งแหละกะตอนนี้ปีใหม่ก็เลยสิมา ขนทรายเนาะพี่น้องขนทรายจากนี้ไปหันก็ไกลเติบเนาะด้วย ล้อที่ปีใหม่ซื้อมาเมื่อวานนี้กับอ้ายเนาะซื้อล้อมาเพื่อมาขนโดยเฉพาะพี่น้อง ขนคนเดียวพี่น้องมื้อนี้บ่มีไผมาซอยน้องน้องอันก็ค่าเอาน้องเนาะบ๊อบบี้เอื้อยจอยก็บ่ได้ออกมาเนาะพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่ออกมา สองคนกับผีสายคือเก่าพี่น้องออกมา สิมาเฮ็ด มื้อนี้ปีใหม่สิมาเป็นช่างเลยได้พี่น้องเป็นช่าง ช่างก่อนี่เขาเอิ้นว่าอีหยังเนาะก่อทางเข้าสวนนั่นแหละพี่น้องเฮาวางท่อแล้วเฮาก็สิก่อดินบล็อกขึ้นเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยขอกำลังใจแน่เด้อทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องขอกำลังใจในการ ขนทรายสู่แดดพี่น้อง <laughs> ขอกำลังกำลังใจในการเฮ็ดเวียกสู่แดดเนาะเป็นอีหยังที่แบบว่าโอ้ยฮ้อนบ่ว่าอยู่ลาวบ่ว่าอยู่ไทย เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาก็แบบว่า อยู่ไทยก็ฮ้อนคือกันเด้อปีใหม่เด้ออยู่ลาวก็ฮ้อนอยู่ไทยก็ฮ้อนเนาะพี่น้องแบบว่ามันฮ้อนอันดี มันก็เข้าหน้าฮ้อนนั่นแหละเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบโอ้ฮ้อนแฮง ขย้อนสิแบบว่าช่วงแบบว่า แต่ละปีหาบ้านปีใหม่มันสิฮ้อนช่วงสงกรานต์ค่ะพี่น้องอันนี้แบบว่ายังบ่ทันได้ฮอดสงกรานต์ก็ยังฮ้อนแหละปีนี้ คันว่ายามหนาวก็หนาวหนาว <laughs> อยู่บ้านเขาว่ายามฮ้อนก็แบบฮ้อนตับแตกตับแตนพี่น้อง ขอกำลังใจ เอฟ ซี ทุกๆคนในการขนทรายในเด้อพี่น้องมื้อนี้ ขนทรายตากแดดทำงานตากแดดเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิขนทรายก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่บ่มีตากล้องเนาะมื้อนี้ถ่ายเองเฮ็ดเวียกเอง เดี๋ยวสิขนใส่ล้อ ทรายก็เป็นทรายอยู่บ้านน้องภูเขาเห็นได้พี่น้อง ทรายเราเหลือเฮ็ดเฮือนเรานี่ในกองปกไว้อย่างดี เดี๋ยวสิขนไปข้างนู้นพี่น้องก็ก็ใกล้เติบอยู่ได้ จากนี้ไปหันก็ ทางพุ ไปพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ขนทรายก่อนเด้อ ปาดพี่น้อง ขนทรายยามเพลพี่น้องตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วพี่น้องสิบเอ็ดโมงพอดีแดดแดด จักหน่อยสิบสองโมงบ่ายหนึ่งนี่แห้งสิแดดได้นี่ ตอนนี้ดินบล็อกกลับมาส่งแล้วพี่น้องดินบล็อก ก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งสองพันเจ็ดร้อยเนาะพี่น้องมาส่งก้อนละสองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยก็ประมาณห้าบาทกว่าเนาะพี่น้องห้าบาทปลายๆ เอ้ยแม่นบ่ก้อนละห้า เออ เท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง รีเซ็ตสมองก่อนแป๊บหนึ่ง พันหนึ่งกับสองบาท พันหนึ่งสองบาท สองพันกับสี่บาท อีกห้าร้อยกับ บาทหนึ่ง ก็เป็นห้าบาทอีกเจ็ดร้อย อ๋อแม่นแล้วพี่น้อง ก่อนละประมาณห้าบาทปลายบ่ถึงหกบาทเนาะพี่น้องห้าบาท กว่าๆ จักก้อนนี้รวมเบิด ร้อยห้าสิบก้อนเนาะพี่น้อง ปูนบ่ไหลเนาะไอ้น้อย สิได้ขี่รถไปซื้อปูนอีกแล้วพี่น้อง ปูนบ่ได้ คนลงเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเรามาจ่ายเนาะ รวมทั้งหมดนี่สี่แสนห้าพันกีบพี่น้องอะล่ะ แต่ว่าสั่งปูนมาบ่ไหลปูนสำพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิได้ไปซื้อปูนก่อนเด้อพี่น้อง ซื้อปูนก่อน จังมาเนาะจังมาใหม่ แวะซื้อน้ำอ้อยพี่น้อง น้ำอ้อยขายดีดีเลยแบบเออเวลาแบบ อากาศร้อนๆจังซี้ เขาเจ้าขายน้ำอ้อย
เอาจอกหาว่าแต่ว่าล่ะ
โดย จอกละ สิบบาทเนาะพี่น้องถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณจอกละสิบบาท อากาศ
แต่ละครั้งเขาขายจอกเจ็ดได้สามเนาะ
แม่นแม่น อันนี้อ้อยปลูกเองวะ
แม่
อ้อยปลูกเองเอื้อยเพิ่นก็เลยขายจอกละห้าพี่น้อง ร้านอื่นบางคนเพิ่นก็ขายเจ็ด จอกละเจ็ดประมาณจอกละสิบบาท
เกลือก็ขายคือกันจอกเจ็ดแต่สิใหญ่กว่านี้หน่อย
แต่ว่าจอกใหญ่กว่านี้บ่ จอกเจ็ดน่ะจอกเจ็ดพันกีบหันใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้องอันนี้จอกห้าพันกีบจอกละสิบบาท ไปซื้อปูนมาบางอย่างนี้พี่น้องมันบ่มีปูนเขียวปูนเขียวขาดหานเนาะหานได้ก็บ่มียังเหลือแต่ปูนแดง ก็เลยเอาปูนแดงเลยซะสองสอบ
ซื้อมาต่างหลายผมว่านี่อ่ะ
แม่นอ้าวหูเชยว่าว่าขอยอยู่ตั้งหลัง
เออ
<laughs>
แค่บอกว่าเอื้อยแยกขายก็ได้
อ๋อ
มันสิเปื่อยเด้
ซื้อเมื่อให้อ้ายนะอ้ายเราเฮ็ดเวียกอยู่อันนี้
อ่าสี่สิบ
โอเคขอบใจ
ใจคือกัน
ไปพี่น้องเดินทางกลับเมื่อเพื่อนแล้วก็ตอนนี้กลับ
ตัวนั้นมันคือสูงว่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกพี่น้องพักผ่อนแล้วกินข้าวแล้วบ๊อบบี้เอาข้าวมาส่ง
สบายดีพี่น้อง
บ๊อบบี้แล้วก็บ่าวน้อยแล้วก็แม่บ๊อบบี้กับอันนั้น
อ่าก็จะ
น้องน้องนิวมาเอาบ๊อบ
เดี๋ยวนี้นะ
มื้อนี้ก็คือข่อยสิมาเป็นสร้าง
ตอนน่ะแล้วก่อน
โอ้ยเช้าถอมึงไปหาคนดินมาให้หน่อยก็
เอากูสิได้ก็ดี
มื้อนี้บ่มื้อนี้ยังมีบทแน่พี่น้องมื้อวานนี้บ่มีบทพอดีบัดดินบล็อกเฮาสิก่อหม้องใดใส่นั่น
เออนี่จะหน่อยเปิดกินยันบ่พอ
ก็ต่อเกิดขึ้นบ่แม่นอยู่บ่ได้ดอก
แม่นกินแห้งแหน่
เออหินอันนี้แหละสปีนี่นะ
เขาก็เห็นนั่นนี่แหละ
อืมบางบอนก็
เว้นมาแถวนะสายทางแต่ที่เวลาเขาขันเขาขันไปจริง
กินแห้งแหน่แล้วแต่มันหาอย่างนักเต้สิย่อมันกินแม่นของง่ายๆได้กิน
นักเป็นนักได้เนาะหินเนาะ
แน่คันอ่าสมปูนอยู่ดุมอะสิโอเคอยู่พอได้บ่าใส่ดอกนี่ตากล้องติปีสิไปค้นซอย
เขากัน
เอาส่วนส่วน
อีกหลวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่บนนี้
<laughs> เออ
เฮากอยใส่หลอกเอาพี่น้องมันบ่มีหยัง
มันสิเปลืองเนาะคันเฮาก่อยใส่น่ะเนาะ
เฮาบ่อยากกอยใส่ดินเฮา
เอาเอาเอาอ้าวพี่จะไปซื้อน้ำอ้อยใส่
อยู่โนนสวรรค์
ดอกเท่าไหร่ฮะอยู่ปั๊มน้ำมันบ่มีบ่
บ่ฮู้คือกันน่าจะมีมั้ง
นิ้วเอานิ้วเอานิ้วเอานิ้ว <laughs>
แดดตากแดดได้แล้วล่ะ
พ่อก่อนปีพ่อก่อน
เอาคน
เอา
เด้อ
ก็
เดี๋ยวสิก่อเองเนาะ
เบิ่งแต่ผู้เบิ่งแต่ดวดอัน
<laughs>
เอามาใส่ใส่กันนี่ก่อน
ซ้ำมันเพียงก็ได้แหละเนาะ
อืมก็
เคาะในปี เออจะหาเขาจังเอิ้นมาซ่า
สั่งให้แล้วข่อยค่ะ
เอาห่างๆนะก็ให้ปูนต้องไปปูนไป อืม
ผ่านอยู่บ่พี่น้อง <laughs> ผ่านอยู่บ่
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวป้าไปอันนั้นป้าไปใส่กลางมาจองต่อกล้องใส่สายตาบ่ได้ใส่เสือกแนบ <laughs> บ่ได้ใส่สายเอียง
ก็ก็จังสิได้นะมันค่ะได้เป็นสั่งรับเหมาเนี่ยเนาะฮัดไว้พี่เบิ่งเสื้อแน่เด้อให้มันเพียง
ก็สิเป็นสร้างพอแล้วพอแล้ว
โอเคทาปูนก่อนพี่น้องทาส้มปูนใหม่แล้วก็ตอนนี้เราก็ก่อแล้วได้เนาะพี่น้องก่อแล้วครั้งหนึ่งก็บ่ได้ก่อสูงปานใดซ้ำเพราะว่าดินบล็อกเราซื้อมาบ่หลายเนาะพี่น้องดินบล็อกร้อยห้าสิบก้อนมันบ่หลายปานใดก็เลยแบบบ่ได้ก่อสูงแล้วก็บ่ได้ก่อโค้งอีกพี่น้องก่อตรงเลยเพราะว่ามันก็กว้างเติบหั้นนะท่อแปดอันก็เลยแบบบ่ได้อันนี้ปานใดแล้วก็ก็มาก่อข้างนี้พี่น้องบัดนี้นิวสบายดีป่ะลุงนั่นล่ะน้องนิวถือบ่วงมาเนาะพี่น้องปีใหม่ไปซื้อไอติมมากันเลยถือบ่วงมาเตรียม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนบ่แปลงก็ได้เดี๋ยวเอ่ยแปลงข้างเดี๋ยวกันเดินนี่เดี๋ยวเอ่ยแปลงขาตั้งกล้อง
จุ่มน้ำเลยบอก มันก็ไปจุ่มน้ำเลยบอก
อะไรล่ะ
คือทางเพลง
พี่น้องซื้อไอติมมา
ครับ
ซื้อไอติมอาจสิได้ยินเสียงรถในเด้อพี่น้องเพราะว่ารถแล่น
อัน
สี่สิบเบิดนี่
ไม่ไปเขามึงแค่พระเรียนรถเนี่ยอย่ามึงจะตาย
มาเลยสิตักให้เจ้าก่อน ไอติมกะทิเนาะพี่น้องโลละสามสิบพันหรือว่าหกหกสิบบาท อันนี้จอก เออสนิทอะ
มึงเคยกินได้เกลือกระเด็นกะทิ
แซ่บได้แบบ
มึงชิมไหม เอากระเด็นกว่าเคยกินแต่สีขาวสีเผือก
ตัวตัวไปยืนข้างเก่ามันเขียนกล่อง
เห็น
เห็นไปเสียก่อน
นิ้วแหลมเล็กหน่อยเส้นจะได้
เออคะแนนแต่ไอติมมันตักสำบายเฮ้ยมันบอกแข็งแฮงมันแข็งแห้งนี่ก็ตักยาก
มันบอกกินแต่อย่างสิเขาขายจอกอะไรดิ
จอกสองพัน
เดือนสามเดือน
ฮะ
เข้าไปขายเขาจักแต่พวก
โอ้คันเขาขายให้เขาตักหน่อยเดียวนึงนะหาพันถ้าสิกินไอติมอ่ะซื้อเป็นโลดีกว่า
อ้าวกัดอะไรอย่าง
จอกมันเท่าไหร่
จอกคันซอง
สองพันกีบเบิดหันนะ
บออันละสองพันเอ้ยอันละสามสองอันหะเอ้ยอันละสองแม่นแหละสามอัน
สามอันสามอันสามอันสิบพันแต่ว่า
เอาอยู่วะ
แค่ก็ไปกินแค่สิแล้วจอกแล้วปีอนาคตเนี่ย
อิหยังจอกมันวะ
อืมบ่วงมันค่ะ
ได้ครบบ่ได้มั้ง
เขาเห็ดเอาเองหมดเลยนะ
เออเขาเฮ็ดเองเขามีแนวเฮ็ดขนมเดี๋ยวเขาก็เฮ็ด
นี่นะ
อืมม่วนม่วน ไอติม
กินโซ่บ่
อ่ะตักกินเอง อืมแบบ
เออมันมันเปื่อยไปเลยเนาะ
อืม
อ้าอ้า
เห็นเนาะ
เอ้ยอยู่บ่
เอ้ยวะ
เออย่างก็เอาอีก
อืมตักให้แม่กูตักบ่เป็น
คือกล่องขนาดนี้คันตก
ตักบ่เป็น นี่คือไ
คืออะไรล่ะ
เออ
ไม่คืออะไรนะ เอาหาน้อยก่อน
อืม
อ่าจักมึงไหนอ่ะ
เขาสิตั้งใจหาเงินมาซื้อไอติมกิน ของหมัก <laughs> อายน้อย
จอมันคือแตก
เออจอกเขาเขาเอาใหายซื่อๆจอกตัวนี้
<laughs> เขาตั้งใจหาเงินซื้อซื้อว่า
เอา เอาไปเอาอีก
ตอนนี้ก็เป็นตอนแลงพี่น้องตะเวน ไก่สิตกผู้แล้ว ตกแล้วนะแต่ว่ายังตกบ่ทันได้เบิดหน่วยนะพี่น้องยังหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ อันนี้ของเฮาก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว แต่ว่า ก็ สิแล้วอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> ก็ท่าเบิ่งก่อน บัดก่อแล้วยังสิได้จ้างอันนี้รถ ขนดินเขามาถมอยู่ใดนี้พี่น้อง เพราะว่ายังสิเอาดินมาถมอยู่เนาะเป็นทางเข้า ออกมาตั้งแต่เช้าพู้นพี่น้อง บ่ทันได้แล้วเนาะ แต่ที่จริงอ่ะเราเริ่มก่อตอนประมาณ เพลนๆพู้นพี่น้องกินข้าวเพลแล้วจั่งได้เริ่มก่อ เพราะว่าตอนเช้าเราก็ยังแบบว่า เรายังวางท่ออยู่นะตอนเช้าเขาจะมาส่งท่อเนาะพี่น้อง แล้วก็ หม้อสิเพลเขาจั่งมาอันนี้ส่งอันนี้ มาส่งบล็อกเนาะพี่น้องก็ยังไปซื้อปูนอีกหลายลบลบไปลบมาหลายมันก็เลยบ่ทันได้แล้ว บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องตะเว็นก็เริ่มสิตกบิดละ เฮาก่อเฮาก่อทางนอนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันจั่งสิแน่นกว่าเนาะเวลาส่วนหลายเขาเจ้าก่อก่อทางเข้าบ้านเขาสิก่อจั่งซี้แหละพี่น้องก่อหม้องห้องน้ำหรือว่าก่อแบบถมท่ออิหยังจั่งซี้นะอยู่บ้านปีใหม่ให้หน้าบ้านไผก็สิเห็นโลดเขาเจ้าสิก่อทางมันจั่งแน่นเนาะแต่ว่ามันก็สิเปลืองบล็อกแล้วก็สิเปลืองปูนเนาะพี่น้องอ่ะสบายดีป่ะลุงนะบ๊ายบาย
เมือง
เอาเอาดีๆสะ
ชะ
บาย
ไว
ดี
นี่
ป้า
ป่า
ลุง
ลุง
น้อง
น้อง
อ้น
เอา
ไข่
ไทย
เป็น
เป็น
อา
อา
ทิตย์
ชิบ
แล้ว
แล้ว
ขี้มูก
จมูก
กะไหล
ลาย
ไข่
ไทย
โต
โต
ฮ้อน
โต เฮ้ยอือหือ
น้องอ้นไข่พี่น้องเอ้ยไข่โตฮ้อน เขาเมื่อบานบ่เขาเมื่อหาไอ้นิ้วบ่
นิ้วนิ้ว
คิด
ชิ
ฮอด
ห้า
อ้าย
ไอ
นิ้ว
นิ้ว
กับ
กับ
สาย
ใจ
ปาน
ชา ปอง
เป็นไข่พี่น้องเอ้ยน้องอ้นไข่โตหอนอยู่ได้ยังโตหอนอยู่ได้นี่มาให้อาหอมเนี่ยมาเอาเบิ้งฮัก
อัก
อา
อา
ปี
พี
โอ้ย <laughs> มามีพี่น้องตอนนี้กำลังขี่รถซาเล้งมาเอาน้ำเนาะเพราะว่าน้ำกอยปูนเบิดแล้วเขาเที่ยวเขามาเที่ยวมาเอาน้ำกอยปูนอยู่เพื่อนน้องอันเนาะพี่น้องใส่กระลุ่มลำไปเนาะเมื่อยเมื่อยพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรงๆแล้วค่ำแล้วตะเวนตกผู้ละมาเอาน้ำก็เลยมาแวะหาน้องอ้นน้องอ้นมินเด้
อะ
มินเด้คนไข่นี่มินเด้ไข่แต่โดนดะบ่เศร้าจักเทื่อนี่ไปเขาไปหาไหอันไปอึบอันเอาอืมเขาทางประตูบังเอียนนี่แหละเอาไปพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำไปอีกก่อนเอาน้ำไปกอยปูนอีกก่อนโอ้ผมยิงเบิดพี่น้องเอ้ยหน้าดำเบิดแดดแห้งหลายมันแดดได้ตากแดดอ๋อได้น้ำพอดีเต็มละไปพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำไปกอยปูนมื้อนี้นาสิได้เมื่อเฮือนนาสิค่ำอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว มาฮอดเรือนก็ค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บอกเลยเลยว่าเป็นมื้อที่เมื่อยที่สุดที่เคยเฮ็ดเวียกมาเนาะแบบว่ามันเฮ็ดเวียกตากแดดเด้อพี่น้องเนาะก็ไปแต่เช้าแน่ แล้วก็สิได้มาปิดคลิปแล้วพี่น้องก็แล้วเลยเนาะเฮ็ดอันนั้นก็แล้วแล้วพี่น้อง เฮ็ดทางเข้าก็แล้วแล้วยังแต่จะเอาดินมาถมเนาะพี่น้องมาดักกะ สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย